สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนครับ พบกันวันนี้คลิปที่สองนะครับ สำหรับใครยังไม่ได้ดูคลิป แรกนะครับ ให้ไปดูก่อนนะ ค่อยมาคลิปนี้นะ เพราะคลิปนี้เนี่ย เออ คุณครูจะ ไม่ได้สอนเหมือนคลิปนั้นนะนะครับ อ่ะ มาดูกันดีกว่าครับ ในคลิปนี้จะเราจะเรียนรู้ในเรื่องของอะไรนะครับ จากที่เด็กๆทำกิจกรรม มาทุกๆกิจกรรมเกี่ยวกับการคูณเนี่ย เด็กๆคิดว่ายากไหม อ่ะตอบไว้ในใจคุณครูยังไม่ถามตอนนี้หรอกนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้คุณครูมีกิจกรรมให้พวกเราทำมีกิจกรรมชื่อว่า เด็กๆอ่ะ จะทำได้ไหมนะ ครับผมไปดูเรื่องสถานการณ์ปัญหาดีกว่าครับเด็กๆเห็นไหมเอ่ยเอ้ยกิจกรรมนี้เหมือนเคยทำแล้วหรือเปล่า กิจกรรมนี้เหมือนเคยทำแล้ว เคยทำยัง เคยแล้วใช่ไหมคุณครูเคยให้นับดาวใช่ไหมตอนอยู่ในห้องเรียนใช่ไหม อ่าดาวนับมันเป็นยังไง มันเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมครับสถานการณ์ปัญหาสำหรับวันนี้นะครับมีอยู่ว่า มีดาวเยอะแยะเลยมีดาวเยอะแยะเลยซึ่ง คุณครูเนี่ยไปดูดาวมาเด็กๆครับไหนมีใครเคยดูดาวหรือเปล่า ถ้าวันไหนเนี่ยเด็กๆว่างนะตอนกลางคืนตอนตอนกลางคืนน่ะเด็กๆสามารถเปิดประตูบ้านออกมาดูดาวส่องขึ้นไปบนฟ้าแบบเนี้ย เอ้ยมีดาวอยู่หรือเปล่ามีดาวอยู่หรือเปล่านะครับ นะ ถ้าดูดาวเสร็จแล้วนะก็อาจจะคิดเหมือนคุณครูก็ได้ว่าเอ้ยมันมีเยอะเราจะนับยังไงให้มันแบบ ให้ให้เรารู้จำนวนว่าดาวมันมีอยู่กี่ดวง ใช่ไหมครับ เด็กๆอาจจะคิดดูว่าเอ้ยเราจะนับยังไงเรามีวิธีนับดาวกันยังไง นะแต่วันนี้คุณครูน่ะ คุณครูน่ะ ไป นับดาวและเจอกลุ่มดาวอยู่สองดวงเอ้ยกลุ่มดาวอยู่สองกลุ่ม นั่นก็คือ นั่นก็คืออ่ะมาดูกัน ฟืบอ่ะยังไม่เห็นยังไม่เห็นอันนี้ปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อน คุณครูเจอกลุ่มดาวอยู่สองดวงกลุ่มที่หนึ่งกับกลุ่มที่สองนะครับ เด็กๆคิดว่าคุณครูจะให้พวกเราทำอะไร นะ เกริ่นไว้แล้วว่าต้องมีการนับดาวแน่นอนนะครับต้องมีการนับดาวแน่นอนเลย นะสำหรับกิจกรรมวันนี้นะครับช่วยคุณครูหยกนับดาวหน่อยแต่การนับดาวในวันนี้มันจะต้องไม่ธรรมดานะครับมันจะต้องไม่ธรรมดาเพราะคำสั่งมีอยู่ว่า คำสั่งมีอยู่ว่า เอาหาเสียงก่อน คำสั่งมีอยู่ว่าฟ้า ให้นักเรียนแสดงจำนวนของดาวอ่าแสดงจำนวนของดาวในรูปของประโยคสัญลักษณ์การคูณ เด็กๆได้เรียนประโยคสัญลักษณ์การคูณไปแล้วเนี่ยถ้าใครยังไม่ดูคลิปที่ผ่านมานะไอ้คุณครูขอเปลี่ยนทางก่อน ถ้าใครยังไม่ดูคลิปที่คุณครูเพิ่งอัพให้นะให้กลับไปดูก่อนแล้วว่าให้รู้ว่าประโยคสัญลักษณ์การคูณเนี่ยเขียนยังไงนะครับให้รู้ว่าประโยคสัญลักษณ์การคูณเขียนยังไงจากนั้นค่อยกลับมาดูคลิปวิดีโอตัวนี้นะครับ คุณครูอยากรู้ว่ากลุ่มดาวสองกลุ่มเนี่ย มันมีจำนวนเท่าไหร่ แต่เด็กๆต้องนับโดยวิธีการที่ เขียนประโยคไอ้เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ของการคูณให้ได้ นะครับ นะต้องเขียนให้ได้นะ เขียนใส่ไหนเขียนใส่ไหนเขียนใส่ในใบกิจกรรมประจำวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับถ้าใครเข้าใจตรงนี้แล้วสามารถเริ่มทำได้เลยครับ อ่ะคุณครูเชื่อว่า บางคนก็ทำไม่ได้ใช่ไหมครับเมื่อบางคนทำไม่ได้คุณครูก็เลยอยาก คุณครูก็เลยคิดว่าเอ้ยคุณครูใจดีกับนักเรียนหน่อยดีกว่านะครับใจดีหน่อยดีกว่าทำให้ดูเป็น ตัวอย่างเป็น example นิดๆนะครับเป็นตัวอย่างมาดูนะครับสมมติคุณครูมีกลุ่มดาวกลุ่มนี้นะคุณครูอยากรู้ว่าอยากเขียนให้เป็นประโยคสัญลักษณ์การคูณอ่ะ มันจะเขียนได้ยังไงใช่ไหมเด็กๆครับประโยคสัญลักษณ์การคูณประกอบด้วยอะไรบ้างหนึ่งประกอบด้วย ประกอบด้วย จำนวน จำนวนอะไรจำนวนสมาชิก จำนวนสมาชิก คูณด้วยอะไร คูณด้วย จำนวน กลุ่มนั่นเองใช่ไหมครับ คูณด้วยจำนวนกลุ่ม โดยครับโดยจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่มต้องเป็นยังไงจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่มต้อง เท่ากัน ต้องเท่ากันนะถ้าไม่เท่าเนี่ยเราไม่สามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การคูณได้นะนะครับเอ๊ะ ถ้าสมมติคุณครูเนี่ยอยากนับดาว อยากนับดาวใน กลุ่มนี้ครับ เป็นกลุ่มละสองดวงคุณครูจะทำยังไงคุณครูก็จะลอง วงกลมดูซิว่าเอ้ย ดาวกลุ่มนี้ มันมีสองดวง เป็นหนึ่งกลุ่มใช่ไหมครับและทีเนี้ยดาวกลุ่มถัดมา จำนวนสมาชิกมันก็ต้องสองดวงเท่ากัน เราถึงจะสามารถไปเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ของการคูณได้ กลุ่มที่สามก็เนี่ยสองดวงเหมือนกัน กลุ่มที่สี่ก็สองดวงเหมือนกัน กลุ่มที่ห้าก็สองดวงเหมือนกัน กลุ่มที่หกก็สองดวงเหมือนกันแบบนี้ เด็กๆจะเห็นว่า เฮ้ย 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 เออ นะ <laughs> พอ เฮ้ย เด็กๆจะเห็นว่าจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่มเนี่ยต้องเป็นยังไง ต้องเท่ากันใช่ไหม มัน มันเท่ากันไหมล่ะจากวงกลมที่คุณครูวง เท่ากันนั่นก็คือจำนวนสมาชิกเป็นสองนั่นเองใช่ไหม จำนวนสมาชิกเป็นสอง แล้วจำนวนกลุ่มของมันล่ะครับ จำนวนกลุ่มของมันเป็นกี่กลุ่ม เด็กๆก็ลองนับดูว่าหน้าจอของเราเองน่ะมีกี่กลุ่ม จะมีทั้งหมดอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก จะมีทั้งหมดอยู่ หก กลุ่มนั่นเอง และเราก็จะได้ประโยคสัญลักษณ์การคูณข้อนี้เป็น เป็น สองคูณหก เท่ากับ เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ เอาปากกาไม่ออก เท่ากับ สิบสอง นั่นเองนะครับ นี่คือประโยคสัญลักษณ์ตัวที่หนึ่งนะครับ เด็กๆลองหาดูอีกสิว่ามันจะมีประโยคสัญลักษณ์ตัวอื่นอื่นอีกหรือเปล่านะครับ เนี่ยตัวสีตัวสีสีแดงๆคุณครูเขียนไว้ว่า มันเขียนได้หลายแบบนะ เด็กๆลองหาแบบอื่นดูซิว่า เอ้ย ประโยคสัญลักษณ์ที่ผ่านมาเนี่ย ที่ที่เราจะทำเนี่ย มันเป็นในรูปแบบใดได้บ้างนะครับ เมื่อทำข้อหนึ่งเสร็จแล้วครับ ข้อที่สองนะ เด็กๆลองทำด้วยตนเองนะครับ อันเนี้ยให้ลองทำด้วยตนเองก่อน ไม่มีผิดไม่มีถูกยังไงนะ แล้วมาดูกันว่าใครจะคิดยังไงนะครับ โอเคครับ ผมมือก่อน ฟืบนึกว่าจบแล้วยังเหลืออีกหนึ่งใบงานสำหรับวันนี้นะครับ ซึ่งสำหรับอันนี้นะครับคำสั่งที่สองเนี่ยให้นักเรียนทำอะไร ให้นักเรียนวงกลมรอบดาวเพื่อให้ได้ประโยคสัญลักษณ์สามคูณสี่ประโยคสัญลักษณ์สามคูณสี่หมายความว่าอะไร หมายความว่าสามเนี่ยเป็นจำนวนสมาชิกใช่ไหมครับ แล้วมันคูณด้วยอะไร คูณด้วยสี่ สี่ตรงนี้มันต้องเป็นอะไร มันต้องเป็นจำนวนของ กลุ่มนั่นเองใช่ไหมมันก็เป็นจำนวนของกลุ่ม แล้วเราจะเขียนประโยคเอ้ยแล้วเราจะทำรูปอะไรเนี่ย วงกลมรอบดาวเนี่ยให้เป็นประโยคสัญลักษณ์สามคูณสี่ได้อย่างไร คุณครูมีตัวอย่างให้นักเรียนดู แต่เด็กๆให้เด็กๆทำด้วยตนเองนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะมีตัวอย่างให้หนึ่งตัวอย่าง แล้วให้เด็กๆทำด้วยตนเอง ตัวอย่างแรกนะครับสามคูณสี่แน่นอนว่าจำนวนสมาชิกต้องมีสาม ต้องมีสามใช่ไหมคุณครูก็ลองอ่าวงดูแล้วกัน เนี่ยวงดูเนี่ยจำนวนสมาชิกมีดาวอยู่สามดวง แต่ต้องมีกี่กลุ่ม ต้องมีทั้งหมดสี่กลุ่ม ก็มาดูกันว่าสี่กลุ่มเป็นยังไง สี่กลุ่มเป็นยังไงเอ่ย ฟึบฟึบฟึบเฮ้ยเป็นสี่กลุ่มหรือเปล่า มาดู กลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มที่สอง กลุ่มที่สาม และกลุ่มที่สี่ เห็นไหมครับเด็กๆ มันจะมีดาวอยู่สี่กลุ่ม กลุ่มละเท่าไหร่ มันจะมีดาวอยู่สี่กลุ่ม กลุ่มละสามนั่นเอง ให้เด็กๆลองทำด้วยตนเองนะครับ มีเยอะแยะมากมายเลย มาดูกันซิว่าแต่ละคนเนี่ยจะทำออกมาได้รูปแบบไหน โอเคไหม มาดูว่าแต่ละคนจะทำออกมาได้รูปแบบไหน เมื่อทำเสร็จแล้วทั้งสอง ทั้งสองใบกิจกรรมนี้นะครับ เมื่อเสร็จแล้วให้เด็กถ่ายรูปส่งมาในกลุ่มไลน์ให้คุณครูนะครับ คุณครูจะได้ดูแนวคิดของพวกเราด้วยครับ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ